วันนี้ขายด้วยราคาเบาๆนะ Walk in หน้าร้านขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ที่จัดไฟแนนซ์เพราะว่าเป็นรถซื้อจากบริษัทมีแวตใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะเอาราคาพิเศษไปเลยนะเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ SUMMER Sale เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า สิบก่อนรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงงบน้อยก็สอยได้กันอีกแล้วใครที่กำลังมองหานะครับรถเล็กๆขนาดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะวันนี้มีแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นที่นิยมมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบหก Honda City หนึ่งจุดห้า วี ที่เห็นอยู่นี่นะฮะมาด้วยสีบรอนซ์เงินตัวนี้เป็นโมเดล สองพันสิบหก นะฮะจดทะเบียนก็ สองพันสิบหก นะฮะเป็น Honda City นะครับตัวนี้ สองพันสิบหก แท้ๆ หนึ่งจุดห้า วี นะครับคันนี้นะครับเป็นรถจาก Olix Leasing อีกแล้วนะฮะแต่ว่าบริษัทนี้ต้องบอกเลยว่าดูแลรักษารถเป็นอย่างดีจริงๆนะฮะทุกหมื่นโลนี่เช็คระยะตลอดไม่มีหลุดเลยนะฮะคันนี้นะครับอายุรถ สี่ ปีนะครับกับเลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะคันนี้นะฮะได้เบาะหนังนะครับได้ล้อแม็กได้ push start ด้วยนะฮะพร้อมกับกุญแจ Immobilizer สองดอกมีให้ครบเลยนะฮะตัวนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะวันนี้นะฮะอายุรถแค่ สี่ ปีนะฮะปกติหน้าร้านนี่เราขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะเดี๋ยวพิเศษไปเลยละกันเราเปิดด้วยราคาเบาๆเลยนะฮะใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะพิเศษสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์นะเพราะว่าเป็นรถประมูลมีแวตนะฮะฟรีดาวได้นะครับถ้าเครดิตดีนะผมลดให้เลยนะแต่ขอยอดจัดสัก สามแสน บาทขึ้นไปละกันใครจัดเต็มราคาได้จัดเลยฮะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะฮะผมลดให้เลยละกันจากหน้าร้าน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหถูกมากๆเลยนะราคานี้นะถูกอย่างกับซิตี้โฉมปี สิบสอง สิบสามปีนะถ้าคุณเครดิตดีนี่จัดเต็มได้นะฮะดาวศูนย์บาทจ่ายแค่ค่าใช้จ่ายค่าจัดค่าโอนค่าประกันภัยรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะเจ็ดสิบสองงวดนะแต่ถ้าใครนะไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะอยากซื้อสดอ่ะก็ไม่ว่ากันแต่ต้องมีแวตนะฮะ สาม แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็บวก แวต เข้าไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะแต่ก็ยังคุ้มนะดีกว่าเสียดอกเบี้ยแต่ถ้าใครงบน้อยจริงๆก็ต้องผ่อนก็โอเคนะเดี๋ยวหาดอกเบี้ยถูกๆให้ละกันนะแต่ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปคันนี้มาเริ่มกันเลยนะฮะคันนี้ก็มาด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะฮะแต่ตัวนี้ยังไม่ minor change นะเป็นตัวแรกของโฉมปี สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตัวนี้ก็คือ สิบหก นี่ตัวสุดท้ายก่อน minor change แล้วนะฮะไฟหน้าเป็นแบบไฟปกติไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะแต่ว่าจะได้ล้อแม็กนะครับตัว หนึ่งจุดห้า วี นี่เราจะได้ล้อแม็กก็ของเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะเป็นแม็กซีรูนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกยาง Firestone นะฮะโอ้ยได้ยางใหม่เลยนะท่านผู้ชมยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆนะฮะสัปดาห์ที่สี่ปี สองพันยี่สิบ ดอกยังสวยยังคมยังลึกนะฮะยังนิ่มอยู่ใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีสบายๆเลยนะฮะล้อแม็กก็มาในลายของเดิมๆจากโรงงานนะแม็กห้าก้านใหญ่ยาง หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับล้อแม็กขอบ สิบห้า สวยงามนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะยางก็เบอร์เดียวกันปี สองพันยี่สิบ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถแต่ไม่มีไฟเลี้ยวกระจกข้างนะเพราะว่าเป็นแค่รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับมือจับนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะที่สำคัญมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry มาให้แล้วด้วยโอ้ราคานี้ได้ล้อแม็กได้ Push Start ได้ Smart Entry ก็คุ้มแล้วนะฮะได้ฟิล์มรอบคันด้วยนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆเปิดมาดูโครงสร้างโอ้ได้เบาะหนังด้วยนะฮะสุดยอดเลยนะได้ฟิล์มได้เบาะหนังได้ Push Start ได้กุญแจ Immobilizer สองดอกกับราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นี่ผมถือว่าถูกมากๆนะฮะใครที่ไม่ได้ต้องการออปชั่นล้นๆแบบพวกตัวท็อปอย่าง Paddle Shift Multifunction Cruise Control อะไรตัวนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ช่วงล่างขนาดห้องโดยสารอัตราสิ้นเปลืองอะไรเหมือนกันทุกอย่างเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะไม่ต้องจ่ายแพงนะเราเน้นใช้งานเน้นประหยัดประหยัดผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทตกวันละ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะอ่ะคันนี้นะครับก็เปิดมาแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างและเม็ดอาร์คกันต่อเลยเอ๊บโอ้โหตะเข็บยังเหนียวอยู่เลยฮะน่าจะไม่ค่อยมีใครได้ดึงเท่าไหร่อ่าเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะฮะ แหมต้องบอกก่อนนะว่าโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแต่ว่าด้วยอายุรถสี่ปีเนี่ยมีการเก็บสีมารอบคันแน่นอนนะแต่เป็นรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆแต่ซอกในนี้ไม่ได้พ่นนะนี่ให้ดูว่าเดิมๆนะครับแต่ว่าเม็ดอาร์คเนี่ยสวยงามอยู่ครบนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามยังอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะของ Honda จะพิเศษนิดนึงจะมีรอยแหว่งตรงนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาที่ประตูสี่บานเลยนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะนะไม่เคยพ่นซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมนะครับนะตรงนี้เดิมหมดประตูเดิมไม่มีพ่นนะน็อตเดิมไม่มีพ่นผิวพรรณก็บางๆเดิมๆอ่าเป็นรถที่ให้บริษัทซีคอมนะให้ให้เซลล์บริษัทซีคอมใช้แต่ผมคัดพวกไมล์น้อยๆมานะฮะก็ถือว่าไมล์น้อยแล้วนะกับบริษัทซีคอมนี่ถ้าใช้ที่ส่วนใหญ่จะวิ่งกันแสนกว่าดังนั้นตัวนี้ก็ได้ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะ อ่าเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะมีรอยแหว่งทั้งสองฝั่งด้วยนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะด้านในก็ยังเดิมๆอยู่นะไม่มีเคาะนะครับแต่สีมีเก็บรอบคันนะบอกก่อนเก็บพวกรอยขีดข่วนริ้วรอยผมเก็บเองแหละดูกระจกก่อนกระจกก็ของเดิมๆของ Honda นะฮะมีฟิล์มให้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ขายดีมากๆเลยรุ่นนี้เป็นเพราะว่ามีห้องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่เกินชาวบ้านชาวช่องเกินยี่ห้ออื่นนะเกินกว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยเท่าที่คะเนด้วยสายตาน่าจะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆยักษ์ๆได้สักสองใบสบายๆนะโดยไม่เบียดนะใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณสามใบสบายๆนะครับจักรยานแบบพับก็น่าจะได้นะฮะดูแล้วค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารเนี่ยโอ้โห ได้ทั้งความลึกได้ทั้งความกว้างได้ทั้งความสูงนะครับอ่ะตะเข็บเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะยังไม่เคยพ่นนะซอกในเดิมหมดนะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับโอ้ตัวรุ่นนี้เติม อี แปดสิบห้า ได้แล้วด้วยนะเติมได้ทั้ง อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะซอกในเดิมเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งเดิมนะน็อตยังไม่มีรอยถอดนะซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับนะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆฝาโปร่งเดิมหมดนะ ตะคงตะเข็บอะไรนี่เดิมหมดนะซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฝาโปร่งนี่ถือว่าสวยนะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆบางๆจ้องๆรูกลมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะตัวอักษรคมกริบซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บ อ่ะดูด้านล่างกันบ้างอ่ะโอ้ด้านล่างนี่ก็สวยครับนะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยรูค่อนข้างกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะรูกลมคมกริบ อ่ะมาดูพื้นล่างกันบ้างพื้นล่างและล้ออะไหล่โอ้สวยงามมากเลยครับคันนี้ล้ออะไหล่เป็นแบบเล็กนะฮะใช้สำหรับวิ่งไปปะยางวิ่งไปเปลี่ยนล้อที่อู่นะฮะจะสามารถวิ่งได้ชั่วคราวนะจะใช้ถาวรอาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าไซส์มันจะเล็กกว่าปกตินิดหน่อยแต่ว่านี่เป็นล้อสเปคเดิมจากโรงงานนะก็จะให้มาไซส์นี้นะครับอาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบแม่แรงมีครบตะเข็บเดิมนะฮะทุกอย่างเดิมหมดผิวพรรณแห้งๆเดิมๆไม่มีเคาะนะครับไม่มีซ่อมไม่มีพ่นไม่มีน้ำท่วมไม่เคยติดแก๊สทุกอย่างดูได้เลย original จากโรงงานนะครับอุปกรณ์ถอดล้อและแม่แรงเรามีให้ครบ นะฮะอ่ะด้านท้ายผ่านไปไม่มีกล้องหลังนะเดี๋ยวแถมให้เหมือนเดิมอย่าลืมทวงล่ะแต่ต้องดูคลิปนี้ก่อนนะค่อยไปจองนะถึงได้อ่ะมาฟิล์มมีนะฮะมีไล่ฝ้ากระจกเดิมของ Honda เสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับมีไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยนะครับผิวพรรณก็มีเก็บสีมารอบคันนะย้ำอีกทีหนึ่งแต่ไม่มีชนหนักนะเพราะเราเปิดตะเข็บให้ดูกันแบบจุดต่อจุดเลยโดยโครงสร้างเรารับประกันว่าไม่ได้เก็บเพราะชนหนักนะฮะแค่เก็บริ้วรอยขีดข่วนรอยขนแมวนะรอยสะเก็ดหินตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้สีเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมาดูตัวจริงก็สีจะเรียบร้อยและเต็มสีเต็มสีสดใสสวยงามนะเม็ดอาร์คทุกอย่างเหมือนเดิมอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บตรงแนวนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับซอกในเดิมตัวอักษรคมกริบนะครับ ซอกในเดิมตัวอักษรคมกริบนะฮะประตูเดิมหมดนะ กระจกของ Honda เดิมๆหมดนะครับทุกบานของ Honda แท้ๆยังไม่เคยเปลี่ยนประตูก็เดิมหมดทุกบานนะฮะยังไม่เคยเปลี่ยนซิลิโคนซิลิโคนอะไรสวยงามอ่ะมาประตูที่สำคัญที่สุดนะของการดูรถ Honda และ Toyota ก็คือด้านซ้ายนะครับมันจะมีเพลทสีเขียวอยู่นะฮะเพลทก็ต้องสวยงามนะฮะไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะขีดที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นรอยที่ช่างของ Honda ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าจะต้องขีดตุ๊ดตุ๊ดนะหน้าโรงงานอ่ะผ่านผ่านนะครับซึ่งเพลทตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นสีเขียวนะฮะแล้วก็จะต้องบอกเลขตัวถังด้วยนะ เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม ซึ่งเป็นรหัสตัวถังของ City รุ่นนี้นะฮะเลขตัวถังก็ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามเก้าห้าศูนย์ เดี๋ยวจะต้องตรงกันในสำเนาทะเบียนรถเลขเครื่องยนต์ แอล สิบห้า ก็คือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะเลขเครื่องลงท้ายด้วย สองหกสองห้าหกเจ็ดเจ็ด นะจะต้องตรงกับในทะเบียนรถด้วยนะครับก็ผิวพรรณเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบนะยังบางๆเดิมๆไม่เคยเคาะนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะต้องมีรอยแหว่งตรงนี้ด้วยนะเฉพาะซิตี้นะครับจะมีรอยแหว่งที่ประตูทั้งสี่บานตืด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 นี่เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนี่นี่เม็ดอาร์คสวยงามซอกในเดิมหมดนะครับน็อตเดิมไม่มีถอดประตูเดิมหมดนะฮะภาษีหมดกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะฮะต่อให้เรียบร้อยแล้วหมดกุมภาพันธ์หกสี่กระจกเดิมของ Honda ประตูเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันเลยครับว่าจะสวยขนาดไหนนะอ่ามาดูกันเลยนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้ City สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุดห้า วี สภาพจะเป็นยังไงนะฮะใช้งานมา แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเช็คศูนย์ตลอดทุกหมื่นโลนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรนี่เปลี่ยนถ่ายตลอดนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลรักษานะครับอ่ะคันนี้ห้องเครื่องนะครับมาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไอ วี Tech นะฮะเติม อี แปดสิบห้า ได้นะเติม อี ยี่สิบ ได้ได้หมดเลย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับอัตราสิ้นเปลืองเท่าที่เคยใช้อยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรอ่ะคันนี้ห้องเครื่องก็หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมเบ้าโช้คเดิมนะครับแนวซิลิโคนสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะมีละอองสีต้องบอกก่อนว่าเคยทำสีมารอบคันเพราะฉะนั้นอาจจะมีละอองสีกันแลบๆออกมาหน่อยแต่ว่ารูยังกลมนะฮะรูกลมนะฮะน็อตอาจจะมีรอยถอดนะแต่ก็ถอดมาทำสีตามเรื่องตามราวนะครับ รูกลมนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมนะ ด้านในนี่เดิมหมดนะฮะไม่มีไม่มียุ่งด้านในจะมีพ่นก็พ่นแต่รอบนอกนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะสภาพเครื่องยนต์ยังถือว่าใช้ได้นะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไดชาร์จยังของเดิมของ Honda อยู่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับสภาพเครื่องถือว่ายังใสนะฮะใสมากๆค่อนข้างดูแลดีนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับรูกลมคมกริบ นะ ด้านในก็ถือว่ายังใช้รักษานะฮะไม่ได้ลุยแบบขี้โคลนลุยทางลูกรังอะไรมากมายดูแล้วยังสะอาดสะอ้านนะฮะท่านผู้ชมครับถ้ามองลึกๆเข้าไปก็จะเห็นว่าใช้ค่อนข้างรักษามากๆนะครับไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เยิ้มอะไรไม่มีมองจากตรงนี้จะมองเห็นเลขเครื่องนะจะต้องขึ้นต้นด้วย แอล สิบห้า นะ แอล สิบห้า ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับคานหน้าเดิมหมดนะรูกลมนะครับรูกลมคานเดิมหมดสภาพค่อนข้างสวยงามใช้รักษาแบตเตอรี่เป็นลูกเล็กเพิ่งเปลี่ยนมานะครับหกสาม กันยายนนี้เองเพราะฉะนั้นก็อ่ะเดี๋ยวเอาลูกนี้ไปนะยังใหม่อยู่นะเพิ่งเปลี่ยนมาได้แค่สามเดือนยังใช้ได้นะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูคมนะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับน็อตเนิร์ดทุกอย่างค่อนข้างจะใสๆนะฮะไม่มีร่องรอยของสนงสนิมไม่มีร่องรอยของการตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรไม่มีนะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับซอกในเดิมหมดอ่ะเบ้าโช้คสวยงามนะครับรูกลม นะครับรูค่อนข้างกลม นะแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะอ่าอาจจะมีละอองสีแลบออกมานะฮะมีพ่นรอบนอกมาแต่รูกลมนะฮะรูกลมอ่ะฝาโปร่งมีรอยถอดนะฮะก็อย่างที่บอกมีเก็บสีมารอบคันรูกลมนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบด้านในนี่ไม่ได้พ่นนะบอกก่อนนะฮะโดยหลักทั่วไปแล้วถ้าเก็บสีรอบนอกก็จะพ่นแค่รอบนอกด้านในเพราะฉะนั้นด้านในที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็น original ผิวพรรณ original เดิมๆจากโรงงานนะครับจะต้องไม่เงาวับนะรุ่นนี้ฝาโปร่งด้านในยังแห้งๆอยู่นะครับยังมันๆอยู่รูกลมนะครับอ่ารูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีรอยแกะนะตะเข็บต้องแนวนะครับอ่ารอยตะเข็บต้องแนวนะครับซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บนะครับต้องแนวไม่คดไม่เบี้ยวไม่งอนะครับรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบนะตะเข็บต้องแนวอาจจะมีละอองสีบ้างนะครับอ่าน็อตก็มีรอยถอดนะแต่ว่ารูยังกลมรูกลมรูคมรูกลมรูกลมนะโอเคก็ถือว่าโครงสร้างหลักเนี่ยยังดีอยู่นะยังถือว่ามาตรฐานนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนไปอ้าวมาดูกันเลยนะฮะว่าภายในห้องโดยสารจะสวยขนาดไหนโอ้คันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะผมทำให้เองเลยนะเบาะหนังสีดำตัดก็ได้สีเทานะฮะอ่ะเข้ามาแล้วนะครับอ่าคันนี้เป็น push start นะฮะสตาร์ทมาแล้วก็เลขไมล์แปดหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะฮะเรามีกุญแจ immobilizer ให้สองดอกครบนะฮะมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้ด้วยนะครับมี central lock ให้นะฮะเบาะก็เป็นเบาะหนังนะฮะทำมาใหม่นะของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับกระจกไฟฟ้าคนขับเป็นแบบออโต้นะที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกตินะฮะกระจกข้างนะฮะพับด้วยมือนะเพราะว่าเป็นรุ่นตัว V นะแต่ว่าพับเลนข้างในนี่ปรับไฟฟ้านะฮะนี่ปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ฟ้าก็โอเคนะออปชั่นถือว่าให้มาเยอะอยู่มีลำโพงเสียงแหลมคู่หน้าด้วยนะหรือว่า tweeter นะครับ โอเค แล้วก็มีระบบความปลอดภัยก็ให้ถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กคู่ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะ แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับ แอร์บิดสามารถปรับความแรงได้ ปรับทิศทางได้ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ มีไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าออปชั่นโดยพื้นฐานนี่ถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ กับราคานี้ถือว่าผมว่าเล่นได้ ผมว่ารับได้เลยนะ เพราะว่าปกติหน้าร้าน Walk in เราขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่อย่างที่บอกเราให้พิเศษไปเฉพาะคนที่จัดไฟแนนซ์นะฮะ แล้วขอยอดจากสัก สามแสน ขึ้นไป หรือจะจัดเต็มได้ก็ดีนะ ขายที่ สามเก้าเก้า ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ตัวนี้มาดูกันต่อ ตัวนี้ยังให้พอร์ต ยู เอส บี มาด้วยนะฮะ พร้อมกับรูชาร์จ อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบ สิบสอง โวลต์ อ่า มีบลูทูธด้วย เออ เจ๋งเจ๋ง แม้ว่าจะเป็นจอ ซี ดี ธรรมดานะฮะ เล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ แต่ให้ ยู เอส บี มาไม่พอให้ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วย และให้บลูทูธมาด้วยนะฮะ คุณสามารถต่อเครื่องเสียงเล่นเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้ด้วย รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะฮะ อ่า มาดูหน่อยเซลโอลิกให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เอ้ย สุดยอดเลย อันนี้นะฮะ เป็นของโอลิกจริง เดี๋ยวว่าเราเราจะได้คู่มือใช้งานครบเลยนะฮะ อ่า มีสมุด warranty ให้นะฮะ เดี๋ยวขอดูเซว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง นะฮะ เป็น City หนึ่งจุดห้า วี นะฮะ ระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ สีตัวนี้มันคือสีอะไรวะเนี่ย Alabaster Silver Metallic อันเนี้ย โอ้โห ชื่ออลังการมากเลยนะ แค่สีบรอนซ์เนี่ย Alaba- Alabaster Silver Metallic นะฮะ รหัสเครื่องยนต์ไม่รู้ใครจำได้หรือเปล่านะฮะ แอล สิบห้า แซด ลงท้ายด้วย สองหกสองห้าหกเจ็ดเจ็ด นะ เราต้องตรงกับในห้องเครื่องที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะ ออก ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบหก นะครับ นี่ออก ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบหก แท้ๆเลย บริษัทไทยโอลิกลิสซิ่งนะครับ ไม่มีผู้ครอบครองนะ เพราะเป็นรถของบริษัทโอลิกส่วนกลางเขาดูแล โอ้โห ดูแลดีมาก เออ เจ็ดหมื่น จริงๆด้วย เดี๋ยวรอบนี้ท่านผู้ชมนะมาสอย เดี๋ยวผมก็เช็คระยะให้ฟรี เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ฟรีเช่นเคยนะครับ ถ้าเปิดมาแล้ว สองพันสิบหก แท้ๆเลยนะครับ นี่เลขป้ายกรุงเทพนะฮะ ทะเบียนก็ลงท้ายด้วย เก้าห้าหนึ่งหนึ่ง นะ กุมภาพันธ์นะ ภาษีต่อให้เรียบร้อย หมด หกสี่ ปีหน้าเลยนะ ขับได้ยาวๆ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะ ตัวนี้เครื่องสเปคเดียวกับ Honda Jazz เลยนะครับ นี่เลขเครื่องยนต์นะ ลงท้ายด้วย สองห้าหกเจ็ดเจ็ด นะครับ เลขตัวถังลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามเก้าห้าศูนย์ นะครับ สีเทานะครับ เดิมๆ มือหนึ่งเลยนะครับ มือหนึ่งไทยโอลิกลิสซิ่งนะฮะ ไม่มีผู้ครอบครอง ใครซื้อไปก็เป็นมือที่สองนะครับ โอเค คู่มือครบนะ ประวัติดีเยี่ยมนะจ๊ะ อ่ะ มาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ มีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ไอโซฟิก ให้เหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างหลังก็เบาะหนังทำมาใหม่ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเนี้ยบนะฮะ ก็เนี้ยบอยู่แล้วเพราะเพิ่งทำมาใหม่นะครับ เพดานสีเทานะ ก็ยังสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ มีไฟเพดาน อ่าเป็นหลอดแสงจันทร์ให้หนึ่งดวงตรงกลางนะฮะมีที่บังแดดให้พร้อมกับกระจกแต่งหน้าให้แต่ไม่มีไฟนะฮะก็เดิมๆ original นะมาแบบ minimalist นะครับมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับกระจกมองหลังก็โลนๆนะมาแบบ minimalist เหมือนกันนะ ทั่วๆไปเดี๋ยวแถมกล้องหลังให้ก็จะเป็นแบบมีจอถอยหลังฝังอยู่ในนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับอ่าตัวนี้นะฮะผมก็เป็นรถที่ผมขับค่อนข้างบ่อยนะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเวลาขับเข้าไปในเมืองเพราะมันหาที่จอดง่ายนะที่สำคัญมันค่อนข้างจะช่วงล่างดีนะครับดีกว่า พวกยี่ห้ออื่นนะนะใน segment เดียวกันนะนะก็ Honda ก็ค่อนข้างเน้นเรื่อง ช่วงล่างที่นุ่มนวลและยึดเกาะถนนนะครับออกตัวไปแล้วเรื่องอัตราเร่งนี่ผมไม่ค่อยห่วงนะเพราะว่าเครื่อง พันห้าร้อย ก็ค่อนข้างเหลือๆนะกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าระบบเบรกดีเยี่ยมผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับช่วงล่างดีนุ่มนวลไม่มีเสียงดังนะเลี้ยวไม่มีเสียงดังทุกอย่างค่อนข้างดีพวงมาลัยก็ firm นะฮะไม่เบาไม่หนักจนเกินไปกำลังพอดีพอดีนะทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมเดี๋ยวแถมกล้องหลังกล้องหน้าให้ด้วยนะฮะนี่ช่วงล่างดีนะนี่นะแอร์เย็นฉ่ำนะครับก็เรียกว่าสภาพพร้อมใช้เอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับใช้ได้ยาวๆยังแถม warranty ให้เหมือนเดิมนะครับระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างประหยัดนะเท่าที่ test ดูก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะกิโลเมตรต่อลิตรได้ถ้าขับทางไกลนะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะที่สำคัญได้อัตราเร่งด้วยนะฮะค่อนข้างเร่งดีไม่อืดนะครับเวลาจะแซงในที่คับขันนี่ค่อนข้างเหลือๆไม่ต้องลุ้นเยอะ นะฮะ ก็ถือว่ายืดหยุ่นนะฮะใช้ในเมืองก็ได้ใช้ทางไกลก็ได้ นะครับได้ประมาณหนึ่งนะขับสักหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยโอเคแล้วถือว่า ถือว่าเอาอยู่นะแต่ถ้าใครขับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบก็มีแกว่งแน่นอนนะอาจจะต้องขยับไปเล่น Civic นะครับแต่ถ้าใครที่ ไม่ได้ขับเร็วอะไรขนาดนั้นนะนะขับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบถือว่าเล่นได้นะถือว่าขับดียึดเกาะถนนค่อนข้างใช้ได้นะมั่นคงยึดเกาะถนนก็ Honda นะก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของราคาขายต่อนะที่ลงค่อนข้างช้ากว่าแบรนด์อื่นนะที่เป็นรถเก๋งด้วยกันเนี่ยจะค่อนข้างราคาค่อนข้างยืนระยะได้ไกลนะครับและที่สำคัญศูนย์บริการก็ค่อนข้างเยอะนะ ตัว อะไหล่และค่า maintenance เนี่ยถ้าเทียบกับ Toyota ก็ยอมรับว่าอาจจะแพงกว่าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉลี่ยนะแต่ว่าเราจะได้ในเรื่องของราคามือสองที่ค่อนข้างจะ ได้ราคากว่า คู่แข่งนะเพราะว่าพวกนี้เวลาพอเป็นมือสองแล้วพอครบห้าปีเนี่ยอย่าง Toyota เนี่ยเขาจะขายออกมาเทออกมาค่อนข้างเยอะราคามันอาจจะแบบว่าลงเร็วกว่า Honda แต่ Honda เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะฉะนั้นใครที่เล่น Honda นะก็จะได้เรื่องของราคาขายต่อนะครับแล้วก็ได้เรื่องของช่วงล่างได้เรื่องของขนาดห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างกว่าคู่แข่งนะครับแล้วก็ได้เรื่องของห้องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างใหญ่ นะที่สำคัญก็เครื่องยนต์ก็ถือว่าประหยัดนะมีโอมีระบบ Econ Mode ด้วยนะฮะแล้วก็เติม อี ยี่สิบ ได้ อี แปดสิบห้า ได้ได้ครบเลยนะเท่าที่เรานั่งดูนี่ก็ถือว่าเครื่องค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเงียบ มากๆนะเครื่องไม่มีสั่นไม่มีแกว่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือเครื่องยังติดอยู่นะก็ถือว่าเงียบมากๆแล้วก็แอร์เย็นมากๆเลยนะก็แนะนำกันนะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่มองหา city car เล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะมีทั้งความประหยัดมีทั้งความทนทานใช้งานง่ายๆก็ต้องตัวนี้เลยนะ สองพันสิบหก Honda City หนึ่งจุดห้า วี ออกห้าง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช้ไปแค่สี่ปีเท่านั้นเองกับเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะฮะอันนี้เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้เช็คศูนย์ตลอดรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเช่นเคยอาวันนี้ขายด้วยราคาเบาๆนะ Walk in หน้าร้านขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ที่จัดไฟแนนซ์เพราะว่าเป็นรถซื้อจากบริษัทมีแวตใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะเอาราคาพิเศษไปเลยนะเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ SUMMER Sale เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เรายังรับประกันเช่นเดิมนะฮะเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู เรารับประกันให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่ะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถนะผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีนะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่เดือนก็ไปตามนี้ฟรีนะเดี๋ยวน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวเติมให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแล้วเดี๋ยวแถมกล้องหน้ากล้องหลังความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดลมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะนานๆจะมีรถสวยๆราคาพิเศษอย่างนี้เข้ามานะก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ของเรานะ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี หรือจะฝากเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะฮะเต็นท์รถของเราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์นะฮะคุณสามารถค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเพียงเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์นะช่วงนี้ยังเปิดบริการทุกวันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะงบน้อยก็สอยได้นะผมจะพาไปสอยรถอะไรนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า สิบก้อนรถมือสองที่คุณวางใจต้องขอฝาก Honda City คันสวยๆคันนี้ไว้นะฮะ หนึ่งจุดห้า วี ตัวนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ